เห็นไหมจับอะไรก็ติดกันหมดเลย
จ้า ชงเองเล่นเองตลอด
อ้าว
ใครคะ
อืมสองมาป่ะครับสอง
สองค่ะสอง
สองสอง
สองค่ะ
อ่าสองมาสองเร็ว
ต่อไปนะคะเมย์ค่ะเมย์ เมเม
เมลดาหรือเปล่า <laughs> โอ้ย
เออ
อื ม เข้มตลอด
นี่หัวหน้าแฟนคลับค่ะ
มาวันแรกเป็นหัวหน้าเลย
มาค่ะ สองกับเมย์มาเลยค่ะขึ้นมาบนเวทีเลย
อ่ะน้องสองน้องสองสุดสวย
น้องน้องแจมด้วยนะคะ
น้องแจ่มน้องแจ่มที่เป็นแม่บ้านในเรื่องครับผม
น้องแจมค่ะพี่ไม้เรียกเรียกเสียเลยค่ะ
เอาน้องแจ่ม
จับเวลาค่ะน้องแจมน้องแจมอยู่ไหน
น้องแจ่มฮะ
มาค่ะ เกมนี้มีชื่อเกมว่าอยากบอกรัก
กับใครสักคน
มีรู้สินะก็คือเป็นการแข่งระหว่างนะคะเดี๋ยวพี่ไม้จะคู่กับน้องโบเหมือนเดิม
ชัวร์ชัวร์
แล้วก็จ้าชู้กันอยู่แล้วนะจ้า คู่คู่ แหม
เอาสมัยเปียกไปทุ่งกัน
แล้วก็น้องเมย์กับน้องสองนะคะคู่กันกติกาก็คือจะมีเวลาให้หนึ่งนาที
ทำอะไรอ่ะทำอะไรกันไป
อืม นี่ก็ใจเย็นนะ ให้ ผัดกันบอกรัก
อ๋อ
เดี๋ยว พี่ไม้รักน้องโบพี่ไม้รักน้องโบบอกไปเรื่อยๆเรานับคำมีเวลาให้หนึ่งนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยน background ได้ไหมครับเออขอบคุณครับ
เออ
อืมขาหมู
ได้ค่ะ
ขายของเล่นอะไรของดี
ใจเย็นนะคะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นรูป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 เออเออเออ
ไม่ดูเหรอ เอา
โอเคนะ ให้ เออมานะ
เอามามามา
เออให้บอกรักนะ
ครับ
จับเวลาหนึ่งนาที
ครับ
ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะนับว่าบอกได้กี่คำนี่ค่ะนี่ค่ะมีมีคนนับค่ะ
แล้วใครจะนับครับเนี่ย อ๋อโอเค
หันไปมองหน้าน้องด้วยนะคะเวลาพูดนะคะเออ
ชัวร์ครับชัวร์
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลา นะ เดี๋ยว
เย็นเย็นไว้เย็นไว้อย่าเพิ่งเป็นลมเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ใจ นับนะช่วยกันนับนะคะว่าได้กี่คำ พี่ไม้รักน้องโบนะก่อนเลยนะ
พี่ไม้รักน้องโบนะโอเคครับโอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่งนะโอเคพร้อมนะ แหมรีบรีบตลอดพร้อม
นั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พูดเร็วพูดเร็วใช่ไหม
พูดไปเรื่อยๆไปเรื่อย
คำนี้มันต้องพูดได้ช้าเน้นๆนะจริงๆแล้ว
พี่ไม้รักน้องโบพี่ไม้รักน้องโบไม่ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ตัวเองอ่ะอยากจะชนะหรือจะแพ้ก็เลือกเอา
เหรอ ต้องอ๋อ ต้องพูดจากความรู้สึกเหรอ
ก็ได้ค่ะถ้ารู้สึกยังไงก็พูดไปอย่างนั้น
อ๋อ ได้ครับ
โอเค เออพร้อมยัง
อืม พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งนาทีใช่ไหม
หนึ่งนาที
โอเค
ปวดหน้าเลย
มา
ใกล้ๆนิดนึงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขาไม่ได้ยิน หนึ่งสองสาม
พี่ไม่รักน้องโบนะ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 พี่ไม่รักน้อง น้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะอ้าวใจเย็นดิพี่ไมค์รักน้องโบนะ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 แล้วต้องเขาต้องบอกคืนไหมเนี่ยพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่อยากสิพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะจะครบยังพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะ
สามสิบวิผ่านไป
พี่อื้อหือสามสิบพี่ไมค์รักน้องโบนะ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 
เดี๋ยวนะแค่บอกไม่ต้องเข้าใกล้มากก็ได้
พี่ไมค์รักน้องโบไม่ได้บอกว่าไงจากความรู้สึก
เดินเข้าหาตลอด อ๋อ
พี่ไมค์รักน้องโบนะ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 อืมพี่ไมค์รักน้องโบนะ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 ครบก็ยังนี่แกล้งกันวะเนี่ยพี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะ
ยี่สิบวิสุดท้ายค่ะ สิบวิสุดท้ายค่ะ สาม สอง
พี่ไมค์รักน้องโบนะพี่ไมค์รักน้องโบนะ
หนึ่งหมดเวลา